ในช่วงหน้าแล้งของทุกปีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือหลายพื้นที่มักจะประสบปัญหาขาดแคลนหญ้าเลี้ยงสัตว์นะคะแต่ว่าที่บ้านทับเกวียนทองหมู่ที่ สิบสาม ตำบลบึงบัว อำเภอวชิระบารมี จังหวัดพิจิตร ชาวบ้านที่นี่ไม่ประสบปัญหานี้ค่ะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เข้าไปส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกหญ้าแพงโกลาและหญ้าเนเปียในนาข้าว เพื่อเป็นอาหารสำรอง ช่วยลดรายจ่ายลดต้นทุนให้กับให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี ติดตามจากรายงานค่ะ
ที่เห็นเป็นทุ่งสีเขียวๆแบบนี้ไม่ใช่นาข้าวที่เกษตรกรปลูกในช่วงหน้าแล้งแต่คือแปลงหญ้าแผงโกล่าและหญ้าเนเปียของเกษตรกรในพื้นที่บ้านทับเกวียนทองหมู่ที่สิบสามตำบลบึงบัวอำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรซึ่งเกษตรกรที่นี่เลี้ยงโคกระบือเป็นอาชีพเสริมเมื่อว่างเว้นจากการทำนาจนได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านอนุรักษ์โคกระบือ เพราะมีโคกระบือกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวถือเป็นหมู่บ้านที่เลี้ยงโคกระบือมากที่สุดในจังหวัดพิจิตร แต่หลังจากที่ช่วงหน้าแล้งของทุกปีเกษตรกรที่เลี้ยงโคกระบือของที่นี่มักประสบปัญหาหญ้าที่ใช้เลี้ยงโคกระบือมีไม่เพียงพอต้องซื้อหญ้าสำรองมาไว้ทางปศุสัตว์อำเภอวชิรบารมีจึงเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกหญ้าแผงโกล่าและหญ้าเนเปียในนาข้าวเมื่อว่างเว้นจากการทำนาในช่วงหน้าแล้งเพื่อใช้เป็นอาหารสัตว์และเพื่อช่วยลดรายจ่ายให้เกษตรกรที่ต้องซื้อหญ้าจากที่อื่นมาเลี้ยงโคกระบือได้เป็นอย่างดี
การปลูกเราก็ทำเทือก ทำเทือกแล้วก็เอาหญ้าไปโรยประมาณ สี่สิบห้าวันก็ตัด หรือว่าเอามาให้โคกระบือกินได้แล้ว หลังจากนั้นเราก็ดึงน้ำใส่แล้วก็หว่านปุ๋ย ยี่สิบกว่าวันเราก็ตัดได้ใหม่ใส่ปุ๋ยแล้วเราใช้มูลสัตว์เราเนี่ยไปโปรย ประหยัดเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยมามาหว่าน หว่านบางๆจะงามอ่าไม่ขาดแคลนเนี่ย เราก็จะ ตัดไม้แล้วเราก็ไปทำงานอย่างอื่นได้
นะครับ
ด้านนายประเสริฐการสิริกุลปศุสัตว์อำเภอวชิรบารมีเปิดเผยว่าการเข้ามาส่งเสริมการปลูกหญ้าแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือในครั้งนี้เพื่อให้เกษตรกรมีหญ้าสำรองหรือทดแทนอาหารสัตว์ในช่วงหน้าแล้งรวมถึงป้องกันการขาดแคลนอาหารสัตว์ในหน้าแล้งซึ่งหญ้าทั้งสองชนิดให้แร่ธาตุโปรตีนแก่สัตว์เลี้ยงสูงกว่าหญ้าชนิดอื่นๆส่วนขั้นตอนการปลูกนั้นไม่ยุ่งยากดูแลง่ายและใช้น้ำน้อยซึ่งเกษตรกรหมู่บ้านทับเกวียนให้ความสนใจและหันมาปลูกหญ้าแผงโกล่าและหญ้าเนเปียเป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะเราจะเน้นส่งเสริม พืชอาหาร พวกหญ้าแพงโกล่าและก็หญ้า ทาง หมู่บ้านทับเกวียนทองนะครับให้ความสนใจนะครับโดยเฉพาะหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ เลี้ยงโคกระบือมากนะครับแล้วก็ มีความต้องการที่จะปลูกพืชอาหารสัตว์ไว้ ไว้เลี้ยงนะครับไว้เสริมเป็นอาหารเสริมให้กับ โคกระบือในยามที่ขาดแคลนพืชอาหารสัตว์นะครับ อย่างน้อย หนึ่งรายต่อพื้นที่หนึ่งหนึ่งไร่นะครับ
นี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของเกษตรกรที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคในช่วงหน้าแล้ง พยายามหาช่องทางในการประกอบอาชีพ และปฏิบัติตามคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ภาครัฐ ที่เข้ามาช่วยเหลือ สามารถประกอบอาชีพ สร้างรายได้ในช่วงหน้าแล้งได้เป็นอย่างดี